สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์นะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะประจำปักแรกของเดือนกันยายน 2563 นะ ขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรหนึ่งใบ The Empress ไพ่ The Empress ถ้าไพ่ใบนี้พลังงานที่ชัดๆเลยนะ คุณตื่นตัว คุณผุดออกมาจาก วังวนเดิมๆที่เศร้าหมองคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณดีขึ้นจากเรื่องเดิมๆที่ทำให้คุณเสียใจหรือเอาง่ายๆว่าคุณเกณฑ์ power ทั้งหมดของคุณ เพื่อที่จะเป็นคนใหม่ได้แล้ว นะคะคุณอยู่ใน status นั้นแล้ว นะ The Power ทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีมังกรลัคนามังกร Knight of Cup ไม่หันหลังกลับแล้วใช่ไหมกับความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งฮิวตัวเองแล้วก็จากมา คุณไม่หันหลังกลับแล้ว มันอดทนมานาน แต่โอ้ยชะตาเจ้ากรรมค่ะไพ่ Judgment เราไม่หันหลังกลับแต่เขาดันกลับมาค่ะ นะคะเขาดันกลับมาแต่บางคนกลับมาเหมือนไม่กลับมาอ่ะยังไงกลับมาให้เหมือนกลับมา บางคนนะเขาเข้ามากลับมาหาคุณแต่ไม่ได้กลับมาในความสัมพันธ์ไง กลับมาร่วมหุ้นกลับมาร่วมงานด้วยหรือว่ากลับมาพูด ข้อเสนอเรื่องงานทำธุรกิจร่วมกันในบางคนบางท่านบางกรณีหรืออีกกรณีนึงคือกลับมา เพื่อแบบมีเรื่องอะไรต่างๆที่ต้องเชื่อมโยงกับคุณเกี่ยวข้องกับคุณพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อให้อยู่ในชีวิตของคุณ นะคะ แล้วคุณเป็นยังไงกันอีกบ้างชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ The High Priestess นะคะ King of Pentacle ความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขาอะ กลับมาทำตัวน่ารักหรือเปล่าใช่ไหมไพ่สองถ้วย มาทำความเข้าใจกันใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะแต่คิงถือเหรียญยังมีผลประโยชน์อยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้เขาอาจจะยังไม่จริงจังชัดเจนกลับมาแล้วมีทีท่า ที่ไม่ชัดเจนอะไรกับคุณเท่าไหร่เหมือนสงวนทีท่าเก็บเอาไว้นะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นว่าตัวคุณก็ให้โอกาสทางสถานการณ์นะ แต่ทางความคิดคุณไม่ให้โอกาสเขาแล้ว ถามว่ามันแยกกันยังไงหมอ แป้งนะคะแปลว่าให้แปลนะคือเหมือนกับประมาณว่า ทางสถานการณ์อ่ะคุณยินยอมให้เขากลับเข้ามาในชีวิตได้แต่ทางหัวใจอ่ะคุณไม่ยินยอมให้เขาเข้าไปในหัวใจของคุณแล้ว นะคะ คุณเพียงเพื่อที่ให้เขากลับมาแล้วจะดูดิว่าต่อไปเขาจะมีสปิริตอะไรแค่ไหนในการ จะทำอะไรให้กับคุณบ้างจะรับผิดชอบความรู้สึกอะไรให้กับคุณบ้าง นะคะ High Priestess ไม่ได้มีกันสองคนถูกไหมความสัมพันธ์นี้ในบางคนบางท่าน พอ High Priestess ขึ้นมาไพ่เลยขึ้นมาต่อ The Lover ค่ะรักซ้อนนะมีโอกาสที่เป็นรักซ้อนบางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน รักซ้อน รอบนี้กลับมาคุยเคลียร์กันใหม่ นะคะสถานการณ์มันดีขึ้น นะคะหลังจากที่คุณ ฮิลตัวเองได้ละทำใจกับตัวเองได้ละไม่สนใจละแต่มันดีขึ้น นะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นช้อยในบางคนบางท่านนะถ้าในกรณีบางคนที่ไม่ได้มีรักซ้อนอะไรอะนะเพราะนี่เป็นดวงทั่วไปนะคะ The Lover มีโอกาสที่มังกรเองจะมีคนเข้ามานะ ถ้า The Lover ปรากฏกับในเจ้าชะตาส่วนใหญ่ถ้าแป้งไทยก็คือลักษณะที่สถิติที่เห็นมาส่วนใหญ่เลยคือว่า มีคนเข้ามาหามังกรนะคะ แล้วมังกรอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วแต่ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นั่นแหละเป็นดวงทั่วไป นะคะ อาจจะเพิ่งมีใครใหม่เข้ามาหรืออีกกรณีหนึ่ง คุณกับคนนี้ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งเข้ามาหาคุณ นะคะ แต่เขาคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณอาจจะมีโปรไฟล์ที่ไม่ดีเท่ากับคนเก่า สักเท่าไหร่ แบบไม่ถูกใจเอาอย่างนี้แล้วกันเราจะไม่ว่าโปรไฟล์เขาหรือว่ายังไม่ถูกใจยังไม่ตอบโจทย์นะคะทีนี้มาดูว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่เหรียญ3เหรียญ4เหรียญเขากลับมาเพื่อที่จะ รักษาคุณเอาไว้นะคะ คุณเคยเป็นคนหนึ่งที่ไปถ้าคุณมีธุรกิจร่วมกันหรือว่ามีเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆร่วมกันน่ะ คุณเคยไปช่วยเขาคิดตัดสินใจ นะคะในการแก้ปัญหาต่างๆนะ Queen of Swords เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ฉลาดนะอันนี้แม่งไปค้นมาหลายแต่ตำราของฝรั่งด้วยเป็นผู้หญิงที่ฉลาดแต่สู้ชีวิตแต่ก็อาภัพด้วยนะคะ เพราะว่าเธอเก่งแล้วก็รู้ทันบางอย่างที่เธอคิดบางทีมัน เธอต้องคิดอะไรที่มันง่ายๆหน่อยแต่นี่เขามองว่าคุณเป็นคนซับซ้อนด้วยนะ เขากลับมาเพื่อเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขารู้สึกว่ามันต้องรักษาคุณไว้ ไพ่สองไม้เท้า ต้องเก็บรักษาคุณเอาไว้กับความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณมีไปช่วยงานอะไรเขาหรือเปล่า มีเป็นที่ปรึกษาหรือว่าอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะมาก แต่ไพ่สามเหรียญก็ขึ้นมาว่าบางคนเราไปอุ้มชูไป support เขาใช่ไหม ในบางคนบางท่านนะ เขาเลยรู้สึกว่ายังไงต้องเก็บคุณไว้สี่เหรียญคือการกักนะกักเก็บอะไรอย่างเงี้ยหวงแหนเอาไว้อะ ยังฉันคนนี้ฉันจะต้องเก็บไว้ก่อน นะคะ แต่ไพ่มันก็ไม่ได้เสียทีเดียวนะคะ มันก็มีไพ่ดีสองไพ่เสียสอง ไพ่ที่เป็น negative สองไพ่ positive สอง สามเหรียญอะไรของหมอขยายก่อน เขาคิดยังไงกับคุณอีก The Devil ค่ะเมื่อถ้าคุยชาวราศีมังกรลัคนามังกร บางคนบางท่านคุณมีในเรื่องของ เซ็กส์ในบางคนบางท่านถ้าเป็นน้องเยาวชนเข้ามาดู ไม่เกี่ยวกับหนูเลยจ้าหนูยังเด็กอยู่นะคะ โอเคนะ แยกแยะนะคะ ถามผู้ปกครองก็ได้นะ นะคะ อาจจะมีเรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องรักษากันเอาไว้ นะคะ มันเป็นเรื่องที่ ถูกต้องถูกตาถูกใจกันนะคะ ในเรื่องพวกนี้ด้วยในบางคนนะคะ ทีนี้มาดูว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ 10 ดาบ เก้าไหม หนึ่งดาบ อีกใบหนึ่งค่ะ ขอสรุปให้หน่อย10 ถ้วย โอเค สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ในชาวราศีมังกรลัคนามังกรไพ่ Temperance ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่มองว่าตัวเจ้าชะตาหรือว่าคุณน่ะคุณเองมังกร คุณเป็นคนควบคุมแล้วก็ balance มันไว้อยู่ในกำมือของคุณ แต่เขาจะบุกเข้ามาเหมือนเข้ามาคุย เข้ามาเสนองาน หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับงาน มาเสนอ ความรู้สึกอะไรที่มันแบบมาบอกคุณทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้น คุณจะรู้สึกแบบกระตือรือร้นแวบหนึ่ง แต่ว่าไพ่10ไม้เท้าแต่ไพ่10ดาบออกมาบอกว่าในเรื่องเนี้ยคุณกับเขามีอดีตที่ฝังใจกันอยู่ แล้วมันยังจำไม่ลืม มันยังรู้สึกว่าเขาอะไม่เขาเห็นแก่ตัว เขารักตัวเองนะคะ มันจะเกิดการทะเลาะนะ ให้ระวัง มันจะเกิดการทะเลาะ มีปากมีเสียงกันในเรื่องเก่าๆที่ผ่านมานะคะ แต่สุดท้ายแล้วไพ่10ถ้วยออกมาบอกว่า เขาจะยอมคุณนะในปากเนี้ยมังกร คนคนนี้ไม่ว่าคุณจะทำยังไง คุณจะเป็นยังไงวีนหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะยอมคุณ10ถ้วย เพื่ออะไรขอดูเหตุผลหน่อยนะเขายอมเพื่ออะไรเหรอ King of Wands กับ7ถ้วย เขากำลังมีปัญหาส่วนตัวอยู่ตอนนี้ที่ไม่ลงตัวแล้วมีคุณเพียงคนเดียวที่ช่วยเหลือเขาได้ค่ะ ประมาณนี้แหละนะนะเนี่ย ฮะโอเคก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีมังกรและลัคนามังกรดูเรื่องการงานการเงินนิดหน่อยนะการงานค่ะ1ใบชาวราศีมังกร The Magician คนที่ทำงานอยู่ตอนนี้คุณต้องจับพลัดจับผลูทำอะไรที่ไม่ถนัด แต่ว่า เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้แล้วมันจะทำให้คุณเกิดผลงานเห็นผล คุณมีโอกาสที่จะถูกจับพลัดจับผลูทำงานอะไรที่ไม่ถนัดไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นพนักงานประจำนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วการที่คุณทำงานไม่ถนัดอ่ะ มันจะทำให้คุณได้รู้ว่าทักษะของตัวเองอ่ะ เกิดมีทักษะอะไรขึ้นมาในตัวแล้วมันจะเป็นผลดีให้คุณได้เงินได้ความดีความชอบได้เห็นผู้ใหญ่เมตตานะคะอะไรขึ้นมาด้วยนะเพราะว่ายังไงเมเจอร์ก็เป็นไพ่ที่ดีทีนี้มาดูเรื่องการเงิน1ใบของมังกรค่ะ โอ้ The Death คุณไปจ่ายอะไรหนักๆมาหรือเปล่าเพิ่งไปจ่ายอะไรหนักๆมาเปล่าค่าบ้านค่ารถอะไรหนักๆมาไหมไอ้ไพ่ ที่อยู่อาศัยป่ะ จ่ายอะไรหนักๆมาใช่ไหมคะ แล้วสถานะทางการเงินล่ะ ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะการเงินของคุณถ้ามังกรในบางคนจ่ายอะไรหนักๆมาแต่อย่างที่บอกมันอยู่ที่ดวงส่วนตัวของคุณบางคนหนักของคุณคือ 2,000 หนักของคุณคือ 5,000 ถามว่าทำไมหนักของเขาคือ 2,000 3,000 หมอเพราะรายได้ต่อเดือนเขาแค่ 7,000 อย่างเงี้ยหนักของเขาก็เลยมัน 2,000 ถูกไหมจ่ายอะไรที่แบบว่าต้องจ่ายมันเป็นเรื่องที่ต้องจ่ายอะนะคะมันเป็นเรื่องที่ต้องจ่ายมันเลยต้องแบบไปจ่ายอะไรหนักๆมานะคะให้บอกว่าเหนื่อยหน่อยในช่วงปักนี้นะคะคุณจะต้องเหนื่อยแล้วก็ดิ้นรนนิดนึงกับการที่จะต้องหาเงินในทุกวิถีทาง ไพ่คงจะแนะนำนะไพ่ Queen ถือไพ่ King of Swords นะคะ King ถือดาบคนเนี้ย บางทีบางเรื่องเราก็ไม่ควร ยอมหักไม่ยอมงอเกินไปเราก็ต้องลดบ้าง นะคะลองไปขอความช่วยเหลือลองไปหาเพื่อนหาฝูงหาทิศทางอะไรที่แบบเคยบางคนคุณให้เขายืมตังค์ไปเนี่ย ขี้เกียจทวงอะให้เขา เราเดือดร้อนนะเขายืมไปนานแล้วเราก็ต้องเอ่ย เพื่อที่จะแบบเอามาเพื่อจัดการกับชีวิตของตัวเองเอาเงินก้อนนั้นมาเพราะนั่นก็เป็นเงินที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราที่เราหามาเหมือนกัน นะคะ เพราะเราไปช่วยเหลือเขาเขาก็ต้องช่วยเหลือเรานะโอเคอ่ะ ทีนี้นะคะ ขอดู คำแนะนำของคนโสดนะคะชาวราศีมังกรและลัคนามังกรหน่อย Very soon oh my god คุณกำลังจะมีคนใหม่เข้ามานะคะชาวมังกรหรือเข้ามาแล้วใช่ไหมนะ คุณจะมีคนใหม่เข้ามาค่ะคุณพร้อมแล้วค่ะ cleansing detoxification of body and mind คุณพร้อมแล้วที่จะมีความรักเพราะว่าความรักครั้งนี้จะทำให้คุณ กระชุ่มกระชวยจะมีคนใหม่เข้ามาขอไพ่เพิ่ม จะมีคนใหม่เข้ามาหาคุณแบบงงๆแบบคุณไม่คาดคิดมีโอกาสที่เพื่อนคุณนำความรักครั้งนี้มาให้คุณ นะคะไพ่สามถ้วยเป็นความสัมพันธ์ที่มาจากการไปดูงานหรือว่าการไปเจอเพื่อนการไปแบบมีไปเจองานอะไรสังสรรค์หรือว่าอะไรต่างๆนะคะจะเจอกับคนใหม่คนนี้ อ่ะทีนี้นะคะโอเคทีนี้นะมาดูกันต่อนะคะกับสถานะไม่ชัดเจนให้จะบอกว่าอะไร helping family อ๋อ healing family issue นะ to love the romantic situation เหมือนคุณสวดภาวนาแล้วว่าขอให้คนนี้คือคนที่ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะ ไพ่แนะนำให้คุณอะ ไปคุยกับคนที่มีประสบการณ์ทางด้านความรัก ต้องเลือกอะ มันไม่ใช่แนวนั้นหรอกหาคลิปหรือพอดแคสต์ฟังก็ได้ใน YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอาเหตุและผลแล้วก็สิ่งที่เราไปฟังมาเนี่ย มาคิดวิเคราะห์นะคะที่มันเข้ากับตัวเราที่สุดเพราะไพ่เหมือนกับประมาณว่าตอนนี้คุณมองว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นรักแท้ใช่ไหมมันเป็นอะไรใช่ไหม ไพ่คงเหมือนอยากเตือนสติให้คุณ ไปมองคู่อื่นซิว่าเขาเป็นยังไงกัน แบบไหนกันนะคะลองไปมองดูเผื่อจะได้ มาเปรียบเทียบกับตัวเองว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันเป็นยังไงไพ่จะบอกประมาณนั้นแหละนะคะ ทีนี้นะคะมาดูกันต่อที่คนมีคู่ชาวราศีมังกร อ๋อ you deserve love deserve คุณน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบางอย่างในโชคชะตาหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ บางคนคุณรู้สึกว่า บางคนคุณมีแฟนหรือมีใคร หรือมีแฟนที่แบบเขามีฐานะที่มากกว่าหรืออีกกรณีหนึ่งคือ ฐานะเขาธรรมดามาก่อนนี่แหละแต่ตอนนี้เขาอู้ฟู่มากเรื่องงานประสบความสำเร็จมากแล้วคุณรู้สึกเฮ้ยเราไม่เหมาะสมหรือเปล่าใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเรา มันไม่ใช่หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่บอกว่าคุณน่ะเป็นคนน่ารักสมควรที่จะได้รับความรักนะ กลับมาสร้างความศรัทธาให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ใช่ปะ มีการเปรียบเทียบคุณกับเขาหรือเปล่า มันเลยทำให้คุณแบบรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอันนี้ในบางคนบางท่าน แต่ความรักอะบางทีมัน คนบางคนเขาแค่ต้องการคนที่ดีที่สุดแบบว่า สำหรับเขาแต่มันก็แล้วแต่รสนิยมอีกเนาะบางคนก็ต้องการคนที่มี option พร้อมนู่นนั่นนี่แต่คนพวกนี้ต้องให้เขาไปเจอกับสถานการณ์ของตัวเองก่อนว่าการที่เขาไปเจอคนที่ดีอย่างนั้นแล้วอะโปรไฟล์ดีเป็นงานดี นู่นนั่นนี่ดูอุปนิสัยในการใช้ชีวิตถ้ามันเข้ากันไม่ได้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องคิดได้ค่ะ <coughs> อ่ะ ประมาณนี้ค่ะสร้างศรัทธากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะชาวมังกรนะ อ่ะประมาณนี้นะจ๊ะบางอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะทุกคนโชคดีนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สู้ๆทุกคนสวัสดีค่ะ